สวัสดีค่ะทุกท่าน โอ้โห ตอนนี้ใบไม้ผลิเริ่มมาแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่เดี๋ยวเจ๊จะพาลงไปชมผัก เดี๋ยวนะคะ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกกินได้จริงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาลงไปดูค่อยๆลงนะคะทุกคน ดู <laughs> เจ๊เห็นทางอื่น ทางยุโรปทางอื่นก็มีแบบใบไม้ผลิตเยอะแล้วเนาะ แต่ดูทางที่เจ๊อยู่สิคะ สวีเดนนะคะ ทางอยู่แถวแถวซุลบรูนนะคะทุกคน แถวอุดวัลละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุดวัลละทรอลแฮตตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ดูบึงนะคะ บึงบ้านเจ้ ถ้าทุกท่านชมคลิปเจ้นะก็จะจำได้ว่าแอ่งน้ำตรงนี้คืออะไรเนาะทุกคน นี่ปกติน้ำจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกค่ะทุกคน แต่ว่าดูใบบัวบกก็ออกแล้วนะคะทุกคน ทุกคนคงบอกว่าอะไรเขียวๆ ใบบัวบกนะคะทุกคน นี่ใบบัวบก กินได้จริงนะคะทุกคน เดี๋ยวเจ๊จะขุดให้ดูเนาะ ดูแบบเยอะมากเลย เยอะมากค่ะทุกคน ดูใบบัวบกนะทุกคน ใครยังไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวเจ๊จะมาถ่ายให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ ที่กินได้กับกินไม่ได้นะคะ ทุกคน มีใบบัวบกแฝดด้วยนะคะ ทุกคน เวลาเก็บก็ดูด้วยนะคะ นี่ดู แล้วเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูแถวบ้านเจ๊นี่ มีอะไรเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคน ดู เดี๋ยวอ้อมตัวนี้ก่อน พามาลุยป่านะคะทุกคน ป่าใบบัวบกวันนี้เนาะ อันเนี้ย เวลานั้น ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดตรงนี้นะ จะต้องมาตัดแล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้เนาะ มีเพื่อนๆบอกมาให้ทำความสะอาด <laughs> พี่ต้องมาตัดกิ่งตรงนี้นะ แต่ว่าฟากนั้นน่ะเจ้าของที่อีกฟากหนึ่งเขามาล้มต้นไม้นะคะทุกคนไม่แน่เราอาจจะไม่ได้มาทำตรงนี้ก็ได้เนาะ แต่ทุกคนดูใบบัวบกดูน่ะ เต็มเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะ นี่ตรงนี้ไม้ร่วงไปแล้วค่ะทุกคน ตอนพายุมามันเปิดกระเด็นไปเลยนะคะ เปิดกระเด็นไปอย่าง <laughs> สิ้นเชิงดู จะให้ดูทุกคน ใบบัวบกทั้งนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูตรงนู้น ว้าย กิ่งตรงนี้มันข้ามมาได้ยังไงทุกคน ตรงนี้สงสัยจะต้องมาตัดแล้ว ต้องมาทำพื้นที่ใหม่ <laughs> ดูอะเวลาน้ำมันมาเยอะนะ มันก็จะแซะแซะแซะนะคะ ทุกคน ถ้ามันแซะเยอะกว่านี้นะ สงสัยบ้านเจ๊ถล่มแน่ๆเลยทุกคน ดูนะ ใบบัวบกทั้งนั้นทุกคน กินได้นะคะใบบัวบกชนิดนี้นะ แต่มันจะมีแฝดนะคะทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะให้ดูดอกไม้เนาะแต่ว่า อันนี้ดอกไม้ยังเล็กอยู่ เราคงจะดูความแตกต่างยังไม่ค่อยได้ชัดเจนเนาะแต่ว่า เดี๋ยวเจ๊จะพามาดูอีกทีหนึ่งตอนที่ เขาบานและใหญ่กว่านี้นะคะเดี๋ยวจะพามาขุด ดูรากด้วยว่าสังเกตกันได้ยังไงเนาะใบบัวบกฝรั่งเด้อทุกคน อันนี้กินได้นะชนิดนี้นะ แต่ว่า เดี๋ยวจะ ขุดให้ดูไม่ได้เอาเสียมมาซะด้วย แต่ว่าดอกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ดอกมันจะเป็นแหลมๆนะ อันนี้กำลังอ่อนเลยเนี่ยเก็บไปกินได้เลยค่ะเนี่ย แต่วันนี้เจ๊ไม่ได้มาเพื่อแบบ มาเก็บไปกินเนาะ เพราะว่าไปกินข้าวบ้านเพื่อนมาอิ่มแล้วแต่ไม่รู้เดี๋ยว ลองถอนดูได้ไหม <laughs> จะออกมาไหมทุกคนไม่ออก <laughs> ไม่ออกมาทุกคนโอ้เสียดายจัง ไม่ออกรากไม่ออกทุกคนต้องหาอะไรมาขุด อยากให้ดูรากค่ะให้สังเกตรากเนาะ รากเขาจะเป็นคล้ายๆเดี๋ยวนะพยายามขุดให้ดู รากเขาจะคล้ายๆ เขาเรียกอะไรเนาะบ้านเรา ราก หัวกระชายทุกคนมันจะยาวๆเนาะ มันจะคล้ายๆหัวกระชายเด้อทุกคน นี่ เยอะมากทุกคนดู เต็มไปหมดอันนี้ชนิดนี้กินได้นะคะแล้วมันจะมีอีกชนิดหนึ่ง มันหน้าเหมือนอันนั้นนะกินไม่ได้นะคะทุกคน ดูดีๆเด้อ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนนี่ใบบัวบกนะคะ นี่ค่ะ หาผักกิน ตามรั้วบ้านนะคะดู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  ดูดอกกำลังออกแล้วค่ะพอจะใกล้ หน้าแบบหน้าร้อนมาจริงๆนะเขาต้นไม้เขาก็จะแย่งกันออก เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในนู่นค่ะไม่รู้อะไรเนาะ มีอะไรให้เราดูอีก นะคะทุกคน ไปดูกัน แล้วเดี๋ยวเจ๊ก็จะมาเก็บ เขาเรียกอะไรอ่ะบ้านเราอ่ะที่ว่ามัน เวลาเราเก็บไปแล้วมัน จะคันมืออ่ะ หมามุ้ยไหมใบหมามุ้ยเนาะแต่ตอนนี้ยังดอกยังต้นเล็กมากเลยยังเก็บไม่ได้นะคะ เนี่ยทุกคนดู ดูเยอะมาก ใบบัวบกนะคะแต่เดี๋ยวเจ๊จะมาเก็บ แล้วก็ ไปกินกับส้มตำทุกคนนะแต่วันนี้พามาชมก่อนทุกคนดูดอกไม้ สวยมากทุกคนดูนะ สวยจริงๆทุกคน อันนี้เป็นแบบดอกรุ่นใหญ่นะทุกคนเนี่ยแบบนี้เนาะ นี่ดูสวยๆนะเดี๋ยวเจ๊จะ มางัดแล้วก็เอาไปปลูกไว้ ที่การ์เด้นบ้านเจ๊เนาะ <laughs> มาหากินตามป่าทุกคน ดอกไม้ก็มาหาตามป่าทุกคนมาดู นู่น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 ใบบัวบกทั้งนั้นเลยทุกคน นั่นอะ ใบบัวบกทั้งนั้น อีกฟากหนึ่งนั่นไปดู ปีที่แล้วยังไม่เห็นฟากนี้ยังไม่เห็นนะคะ ทุกคน อันนี้คือเขากระจายมา พาลุยป่าทุกคนค่ะ นี่ เนี่ยกระจาย มีผักกุ่มไหมทุกคน เดี๋ยวหาผักกุ่มก่อน <laughs> ไซส์ละผักกุ่ม ทางอื่นเขามีผักกุ่มให้ เจ๊พาเพื่อนๆมาดูอะไรคะเนี่ย ดูนะ ดูเด้อ อันนั้นทางนั้นเขาเริ่มแบบ เขาเรียกอะไร ไถนาแล้ว เริ่มไถนาเนาะนะคะทุกคน นี่ อุ้ยอยากพาข้ามไปฟากนู้นมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่า จะลองข้ามไปดูว่า สะพานมันใช้ได้จริงหรือเปล่า <laughs> อยากพาข้ามไปเนาะ ดู เดี๋ยวจะพาไปดูหมามุ้ยเนาะ <laughs> ต้นหมามุ้ยทุกคน เดี๋ยวนะนี่ เดี๋ยวเจ๊จะมาเก็บนะคะ จะมาเก็บเอาไปให้ไปทำซุปให้ทุกท่านดูเนาะนี่ดู โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะ <laughs> มันจะตอดมือเรา นี่เขายังเล็กเกินไปนะคะ ทุกคนแต่ว่าจริง ๆ แล้วอะเก็บประมาณนี้เอาไปล้างแล้วก็ทำเป็นซุปนะคะ ทุกคนนี่ อย่าไปเก็บมือเปล่านะคะ เดี๋ยวมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันสิตอดมือเฮ้า <laughs> มันสิตอด โอ้ยเนาะ ภาษาข่อย นี่ดูค่ะทุกคน นี่คือ นี่ จะมาเก็บไอ้ตัวนี้ค่ะ นี่นี่นี่ แต่เขายังไม่โตมากค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวจะมาทำซุปให้ดูทุกคน เฝ้าไว้ค่ะ เฝ้าไว้อย่าให้โตกว่านี้ <laughs> นี่นี่นี่ น่าจะประมาณอีก2-3 วัน ถ้าอากาศดีก็คงจะโตมากไหน มีปลาไหมคะทุกคนเห็นไหม มีปลาบอ <laughs> ทางอื่นเขามีทะเลมีอะไรให้ดูนะ ผักกุมนู่นผักกุม ผักกุมยังเล็กๆอยู่เลยทุกคน ผักกุมแต่ว่าเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดู ต้นใกล้ๆที่ทำงานเจ๊เนาะ อันนั้นน่าจะเห็นชัด อันนี้เห็นไม่ค่อยชัดค่ะ ยังดอกยังเล็กๆอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ให้ดู <laughs> อันนี้ไม่รู้เขาจะปลูกอะไร ปลูกข้าวโอ๊ตหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ หลังบ้านเจ๊เอง มันเป็นแบบท้องทุ่งนานะ ดูบรรยากาศ มืดครึ้มทุกคน โอ้โห ดูแสงยามเย็นทุกคนค่ะ นี่วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ พาทุกคนมาดูใบบัวบก เดี๋ยวเจ๊จะเอาอะไรมาขุดรากให้ทุกคนดูนะคะ รากใบบัวบกที่กินได้กับกินไม่ได้นะคะ แต่ว่า เจ๊จะขุดที่เราสามารถ กินได้เท่านั้นนะ <laughs> นี่อะไรเนี่ย อะไรมันลอยมาทุกคนนี่ นี่ไม่ดีเลยนะเนี่ยต้องเก็บ <laughs> นี่ปกติเจ๊ไม่เคยเห็นน้ำมันแห้งขนาดนี้นะ โอ้แต่วันนี้น้ำแห้งมากมาก โหดีจังดีดีนะทุกคน มีใบบัวบกอยู่ใกล้บ้านด้วย นี่ หากินตามรั้วบ้านค่ะทุกคน ไม่ต้องไปไกลเนาะ เรามากันอีกด้านหนึ่งทุกคน <laughs> ต้องการให้เห็นผักกุ่มให้ได้เลยค่ะทุกคนนี่ กำลังออกดอกเนาะ ออกดอกเล็กๆนี่นี่ไงผักกุ่ม ฝรั่งมาดูผักกุ่มแล้ว ฝรั่งมาดูผักกุ่มนี่ผักกุ่ม นี่ทุกคน เดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยมาเก็บเนาะ เป็นพุ่มๆเลยสวยงามค่ะทุกคน ผักกุ่มด้วยค่ะ นู่น เพิ่งออกเท่านี้นะคะทุกคน <laughs> โอ้โหนู่นค่ะ ต้นอยู่ทางนู้นนะคะ แล้วก็ขาวๆนั่นก็เป็น บ้านเจ้เนาะบ้านเจ้สีขาวนะคะ ทุกคน <laughs> สีขาวนะคะ แต่มาดูใกล้ๆนะดำนะคะ ทุกคนนะฝุ่นเยอะมาก ต้องล้างนี่แหละค่ะ การมีบ้านอยู่ที่นี่เนาะ อยู่ที่นี่เนาะ ก็จะต้องดูแลรักษา แต่ถ้า มันมีความแตกต่างกันค่ะทุกคน ระหว่าง เราเช่า บ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่าบ้านอยู่เราก็จะเสีย ค่า เช่า แต่เราไม่ต้องไปทนุบำรุงบ้าน ไม่ต้องไปดูแล สวนภายในภายนอกบ้านนะคะทุกคน อู้อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาที่เรา มันมีอะไรที่ว่ามันแตกต่างกัน ถ้าใครแบบไม่อยากทำ สวนทำการบำรุงข้างนอกบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ฝรั่งวิ่งออกมาทุกคน เจ๊ว่าเจ๊จะมาถ่าย คลิปให้ทุกท่านดูเนาะดูผักดูอะไร ฝรั่งก็วิ่งออกมาตามเนาะเออเธอก็อยากออก สวยไหมนี่ นี่ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน นี่ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดอกไอ้หยังบู เยอะมากเลยทุกคน เนี่ยดอกอย่างเงี้ย บอส เราเดินตามหาผักที่มันเวลาเราเก็บแล้วมันคันอ่ะทุกคน นี่ดอกนี้สวยมากทุกคนนี่ ดอกเนี้ย Den kan vi ta upp och sätta hos oss. <laughs> นี่ดูทุกคนค่ะ ดอกอะไรสวยจัง ดอกเล็กๆ ดอกไม้ป่าค่ะทุกคน เจ๊เรียกดอกไม้ป่าแหละ เพราะว่าไม่รู้จักชื่อเนาะ นี่มีคนมาเดินนะเนี่ย
Ja, det kommer brännässlor.
ฮะ
Här kommer det brännässlor, så. Man kan göra soppa på.
Vad sa du?
Som man kan göra soppa på.
Bränns.
Brännässla.
<laughs> Brännässla ทุกคน
Brännässla.
นี่เอาไปทำซุปค่ะ ใบมันจะคันมาก เก็บแล้วคันมากนี่ค่ะ ดู เก็บมือเปล่าไม่ได้นะคะ คันมากค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะให้สามีโชว์ฝีมือให้ดูทุกคนว่าทำยังไงนะคะ คือสูตรบ้านเจ๊เอง รับรองอร่อยค่ะทุกคนนั่นน่ะใบบัวบกทั้งนั้นนะคะทุกคน นี่เต็มไปหมดเลยอ่ะ อยากลงไปดูข้างล่างจังเลยอ่ะ เดี๋ยววันหลังมาเดินดู โอ้นั่นอ่ะ Det kan vi äta såna gröna där borta. ดูได้ นี่ พาชมดอกไม้ทุกคน เจ๊อยู่ตามชนบทนะทุกคน อยู่เซาะกราวนะคะทุกคน อยู่แบบบ้านนอก ออกจากตัวเมืองนะคะ นี่ เนี่ย
Brännässlor där.
เราจะมาเก็บเอาแบบเราให้เขาโตกว่านี้นะคะ แต่ถ้าเขาโตมากกว่านี้มันก็จะมีแบบคล้ายๆหนอนเข้ามากินอ่ะทุกคน เราก็จะเจ็บยากนะคะ นี่ดู นี่มาตามล่าหาตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเป็นภาษาสวีเดนไว้ให้นะคะ เสียงนก เสียงนกสดชื่นจริงๆเลย ดูดอกไม้ ดอกไม้ป่าสีม่วง ดู สวยจังค่ะทุกคน เนี่ยดอกเล็กๆอย่างเงี้ยแหละงามสง่านะคะทุกคน ดอกไม้ป่า อันนี้คือ ที่ของรัฐบาลนะคะทุกคน ที่อยู่ใกล้บ้านเจ้เนาะเขาได้ซื้อเพื่อนบ้านออกแล้วก็ปล่อยให้ที่ว่างแบบนี้นะคะ ไม่สามารถสร้างบ้านได้หรือทำอะไรได้นะคะ ตรงนี้คือรัฐบาลซื้อออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ คล้ายๆเป็นบ้านของ ที่ว่างเปล่าข้างๆบ้านเจ้เราก็จะแบบ เหมือนคล้ายๆ เป็น การ์เด้น <laughs> การ์เด้นของบ้านเจ้นั่นเองเนาะใกล้ๆใกล้มากค่ะทุกคน นี่ดู นี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บเนี่ยค่ะใกล้แล้ว เราอีก 2-3 วันทุกคนค่ะเราก็จะมาเก็บเอาไปทำซุปนะคะ ทำซุปรับประทานอร่อยได้อีก นี่ดู โอ้โห โอ้โหเสียงธรรมชาติ เสียงนกธรรมชาติมาก ออกมาเดินดูค่ะทุกคนเดินดูตามร่องป่า นู่นค่ะฝรั่งไปนู่นแล้วค่ะ เธอก็มาเดินหานะคะเอาค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยว วันหลังจะพามาเดินชมอีกว่ามีอะไรให้เราเชยชมบ้าง เธอเดินไป แล้วเดี๋ยวผักกลุ่มเดี๋ยวจะไปถ่ายอีกที่หนึ่งมันก็มีแบบ ดอกใหญ่ๆอย่างนี้ก็มีค่ะในเมืองอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆของเจ้เขาก็ได้เก็บ กินไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ธรรมชาติสวยจังดูต้นนี้ทำไมไม่ออกต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่มีใบเลยค่ะทุกคนดู มีแค่ต้นบางชนิดที่ออกนะคะ ออกใบอะไรเงี้ย เพิ่งเริ่มออกเนาะ เดี๋ยวก็ถึงหน้าเก็บเห็ดแล้วค่ะทุกคน เนี่ยชีวิตชนบทของเจ๊พาเพลินกับ ฝรั่งนะคะ ฝรั่งตาสีฟ้าเด้อพี่น้องค่ะ นี่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยว เราก็มาจบกัน ด้วยคลิปเท่านี้แหละค่ะ พามาชมนะคะดอกไม้ ป่าสวยๆงามๆเนาะ แล้วก็ให้ดูใบบัวบกฝรั่งเนาะ นี่ดูดอกไม้เนี่ยนะ อันนี้ยังไม่ออกนะคะดอกไม้แต่ว่าเป็นดอกไม้ป่าที่แบบ สวยอะ่ะแต่เวลาเราเอาไป ปลูกที่บ้านมันจะกระจายเยอะมากค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นให้เขาอยู่ตามป่าอย่างเงี้ยดีแล้ว <laughs> โอเคนะคะนี่ เดี๋ยวเจ๊มาให้ดู ตรงนี้ค่ะที่ปีที่แล้วเจ๊มาเก็บ หญ้าตั๊กแตนนะคะตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้เลยหญ้าตั๊กแตนเขาจะออกตรงนี้นะคะ ออกเยอะมากเลยแต่คอยดูว่าปีนี้เขาจะกระจายเยอะขนาดไหนเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะนี่ดู นี่ก็คือ บริเวณรอบๆที่เราอยู่นะคะ นู่น ไกลลิบลับไปเลยค่ะนี่อยู่ใกล้ถนนใหญ่ก็จะมีเสียง รถ แบบนี้เลยค่ะ สวย ธรรมชาติมากค่ะทุกคน นี่เห็นผักกุ่มไหมคะ นั่นไง ผักกุ่ม เห็นไหม ผักกุ่มเหลืองอ่อยๆเลยค่ะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า